สวัสดีครับพบกับผมหมออยู่ในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนา ตุลนะครับ เป็นดวงครึ่งแรกของเดือนกรกฎาคมนี้นะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับในการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับนะครับพยากรณ์เกี่ยวกับการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับคำพยากรณ์ที่อ่านออกมาก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงทั้งหมดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางให้กับท่านนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับและก็ หมอหยุ่นก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอให้ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนั้น จงบังเกิดขึ้นจริงกับชาวลัคนาตุลนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกของกรกฎาคมนี้นะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวลัคนาตุลนะครับว่าการงานธุรกิจของท่านนะครับจะเป็นไปในแนวทางใดนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกเก้าใบนะครับในเรื่องการงานธุรกิจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะสื่อพลังความหมายผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้รู้แนวทางในลักษณะใดบ้างนะครับของชาวลัคนาตุลนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับก็หกไม้เท้านะครับวิกตอรี่ไพ่แห่งการได้รับชัยชนะนะครับได้รับการเชิดชูส่งเสริมสนับสนุนจากพลังประชาชนมวลชนสังคมได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่ทำให้การงานธุรกิจของท่านนั้นเดินหน้าสู่ความเติบโตรุ่งเรืองด้วยเกียรติยศด้วยแห่งชัยชนะนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับมีพลังมี passion นะครับอัศวินถือไม้เท้า นะครับที่เป็นแรงผลักดันพยายามจะดีดออกมานะครับจะสับแต่พยายามจะพลิกออกมากับความสำเร็จสามถ้วยนะครับที่ผลักดันไปสู่ความเติบโตรุ่งเรืองได้ในทิศทาง ที่ดีนะครับ บางคนบางท่านก็นะครับมีการร่วมหุ้นร่วมทุนกับหลายๆฝ่ายนะครับหรืองานหลายๆเส้นทางนะครับที่เข้ามาผลักดันให้สู่ความสำเร็จสู่ความเติบโตนะครับบางคนก็มีโอกาสในเรื่องของการได้เดินทางเกิดขึ้นนะครับที่บางทีนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้อาจจะไปเกี่ยวกับการงานนะครับไปศึกษางานนอกพื้นที่บ้างหรือบางทีได้รับการส่งตัวไป อบรมสัมมนาอะไรเพื่อหาเชิงวิชาการความรู้ประสบการณ์อะไรก็มาเสริมเพิ่มเติมไปตามเทคนิคไอเดีย ใหม่ๆนะครับที่อาจจะนำมาเพื่อส่งเสริมให้ไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะเพิ่มทักษะเพิ่มความรู้นะครับ แล้วก็ ไปใบต่อมานะครับไพ่เดทนะครับบางท่านก็มีการจบสภาวะอะไรหนึ่งนะครับเพื่อจะเปลี่ยนแปลงไปอีกสภาวะหนึ่ง ของความเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับโอกาสของการเดินทางนะครับที่มีทั้งบางคนก็เดินทางยกย้ายเปลี่ยนสถานที่ในต่างในประเทศนะครับบางคนก็มีโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่ธุรกิจการงานเปลี่ยนแหล่งทำเลการประกอบสัมมาอาชีพไปถึงต่างประเทศได้ด้วยสำหรับบางท่านนะครับเพราะว่าไปขึ้นมาในเรื่องของการเดินทางเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่รออยู่ดีกว่าเดิมในเบื้องหน้านะครับ แล้วก็ไปไปต่อมานะครับได้รับพลังสนับสนุนในทิศทางที่ดีสามเหรียญนะครับ ได้รับพลังส่งเสริมนะครับได้รับคำปรึกษาคำแนะนำที่ดีการเจรจาใดในช่วงนี้นะครับก็เกิดความสำเร็จได้ในทิศทางที่ปรารถนานะครับเจรจาค้าขายเจรจาเสนอ นำผลิตภัณฑ์อะไรหรือการคุยกันในเรื่องของการที่จะร่วมหุ้นลงทุนหรืออะไรก็ตามแต่หรือการทำการค้าการขายในเชิงพาณิชย์นะครับก็ได้รับพลังสนับสนุนการค้าการขายคล่องตัวนะครับแล้วก็ งานหนักงานเยอะอยู่นะครับในช่วงนี้สิบไม้เท้านะครับในการที่จะ มีเข้ามานะครับในเรื่องของการ เร่งผลผลิตมีออเดอร์เข้ามามากมายหรือการให้บริการนะครับที่มากยิ่งขึ้นนะครับก็มีการขยับขยายในเรื่องของเวลาบ้างอะไรบ้างนะครับให้ดีกว่าเดิมหรือมีการ รับพนักงานเข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าเมื่องานเยอะขึ้นบางทีก็ บุคลากรก็ไม่เพียงพอหรือเวลาที่ทำอยู่นะครับอาจจะไม่เพียงพอจึงต้องขยับขยาย ให้เติบโตมากกว่าเดิมนะครับจัดสรรในเรื่องของการแบ่งกะหรือเพิ่มโอทีให้กับผู้ที่เป็นลูกน้องบริวารอะไรก็ตามแต่นะครับที่จะเกิดขึ้นหรือใครที่เป็นลูกน้องเป็น บริวารของคนอื่นนะครับก็อาจจะได้รับโอกาสนะครับในการที่จะทำงานมากกว่าเดิมนะครับเคยทำงาน แปดเก้า ชั่วโมงก็จะมีการขยับไปมากกว่าไปถึง สิบสอง ชั่วโมงหรือบางทีก็มีการแบ่ง สรรกะอะไรขึ้นมานะครับเพื่อเร่งการผลิตให้ทันกับสถานการณ์นะครับหรือการให้บริการที่ให้ครบถ้วนในแต่ละวันที่ก็มาใช้บริการนะครับซึ่งเมื่องานเยอะกว่าเดิมก็ย่อมจะขยายเวลา ต่อไปนั่นเองนะครับแล้วก็นำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จหลายๆทิศทางเก้าเหรียญนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับบางคนก็ไปร่วม กลุ่มในการร่วมงานร่วมธุรกิจร่วมธุรกรรมกับหลายๆฝ่ายหลายๆกลุ่มหลายๆองค์กรหลายสถานที่นะครับก็ส่งผลในเรื่องของ การ มีรายได้ได้รับผลประโยชน์ก็อย่างที่กล่าวบางทีในเล่นตลาดหุ้นการซื้อหุ้นนะครับหลายๆหุ้นหลายๆที่หลายๆระดับก็ส่งผลให้มีผลกำไรในหลายๆเส้นทางนะครับก็มาเติมเต็มสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับผลประโยชน์ผลรายได้รายรับที่มีเข้ามาเก้าเหรียญนะครับ ก็ไปไปต่อมานะครับสี่ ดาบนะครับการรู้จักสงบนิ่งนะครับเพื่อให้สถานการณ์ของความปลอดภัย ให้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าทิศทางของความเจริญรุ่งเรืองนั้นมีรออยู่เบื้องหน้าที่ดีกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องรักษาสมดุลกับโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่ มอบโอกาสมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาตุลบางท่านนะครับก็อย่างที่กล่าวมานะครับบางที อาจจะมีสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยความไม่พึงพอใจนะครับอาจจะมีการจบอะไรในตำแหน่งหน้าที่หนึ่งนะครับ หรือธุรกิจหนึ่งเพื่อมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เดิมซึ่งบางทีสถานการณ์นั้นอาจจะไม่ได้สร้างความพึงพอใจหรือเป็นที่ปรารถนาของชาวลัคนาตุลก็ได้นะครับแต่เพราะฉะนั้นชาวลัคนาตุลจึงต้องใช้ความนิ่งนะครับเพื่อสยบปัญหาต่างๆนะครับไม่ให้บานปลายแล้วก็พร้อมที่จะน้อมรับสถานการณ์นั้นนะครับแล้วก็ไปสู่ทิศทางของความเจริญเติบโตมากกว่าเดิมกับการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับที่มีเข้ามาซึ่งบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ก็เห็นสมควรแล้วนะครับถึงอาจจะมอบโอกาสดีๆเข้ามาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเพื่อปรับตำแหน่งปรับ โยกย้ายสถานที่อะไรก็ตามแต่นะครับที่อาจจะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เห็น แล้วก็มอบโอกาสให้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น จึงอย่าใจร้อนนะครับเพราะว่าไพ่ ที่บอกในไพ่ใบต่อมาไพ่ใต้สำรับนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาตุลต้องแม้จะมีพลังในการที่จะขับเคลื่อนในหน้าที่การงานของตัวเองที่จะไปสู่เป้าหมายที่ตั้งความหวังเอาไว้ก็ตามนะครับแต่บางสถานการณ์ก็อย่าเพิ่งใจร้อนหนุนหันปันเล่นนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับเพราะบางทีเป็นคนหัวร้อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องใช้ความสงบนิ่งใช้ความนิ่งตัวนะครับเพื่อยอมรับกับสถานการณ์ต่างๆแล้วก็จะปลอดภัยได้ในทิศทางที่ดีเพื่อไปสู่ทิศทางของความเจริญเติบโตมากกว่าเดิมที่รออยู่นะครับกับความเหมาะสมความสมดุลที่จะนำมาซึ่งรายได้ได้รับผลประโยชน์นำมาซึ่งผลประโยชน์ของการเติบโตอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับเพราะบางทีนั้น บางทีอารมณ์ร้อนอารมณ์หงุดหงิดกับการเจอกับคำสั่งอะไรหรืออะไรก็ตามที่เข้ามานะครับบางทีก็ทำให้เราหงุดหงิดไปเล่นตามไม่ทันยั้งคิดนะครับในการที่จะมองเห็นเป้าหมายว่าเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้แล้วนะครับทิศทางของข้างหน้าที่จะเขามอบหมายให้ไปรับหรือไป ดูแลนั้นมันมีโอกาสที่จะเติบโตหรือไม่ถ้าเราอุนันปันเล่นบางทีก็ทำให้เราไม่มองมองไม่เห็นเส้นเส้นทางได้นะครับจึงอาจจะทำให้เรามองข้ามอะไรออกไป และทำให้เกิดปัญหาได้นะครับที่อาจจะทำให้เสียความรู้สึกได้ที่มีเข้ามานะครับเพราะฉะนั้น บางทีเราไปหวังอะไรที่โดยที่คว้าไม่ถึง หรือว่าไม่สามารถสร้างความเจริญเติบโตได้นะครับแต่ที่เขาหยิบยื่นโอกาสมาให้นั้นเป็นสิ่งที่ดีๆที่มีมูลค่า นะครับซึ่งเราอาจจะมองสายตาละออกไปอันนี้ก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับอย่าเพิ่งหมุนอันปันเล่นในพิจารณาอย่างถี่ถ้วนด้วยความใส่ใจนะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นจะส่งผลให้เกิดความเสียหายได้เช่นกันนะครับเพราะว่าไพ่ไปไปต่อมานะครับหมายเลขที่สองถ้าเราไม่เจาะไปถึงในแก่นแท้เจาะให้ถึงเนื้อหาแท้ๆนะครับเราก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้เช่นกันเพราะฉะนั้นจึงต้องเจาะลึกลงไปนะครับในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์การงานธุรกิจของชาวลัคนาตุลนะครับในช่วงสิบห้าวันนี้นะครับอะไรที่เกิดขึ้นมาก็ตามให้เจาะไปถึงปัญหานะครับเจาะไปถึงความเนื้อแท้ของชิ้นงานเหล่านั้นนะครับเพื่อจะพบกับเส้นทางดีๆอะไรที่เป็นจุดบอดเราจะได้ป้องกันอะไรที่เป็นจุดไปสู่ของความเติบโตความแข็งแรงมั่นคงก็จะมีเข้ามานะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับและก็การรู้จักคุยกันในแง่ที่บวกนะครับจะได้รับพลังสนับสนุนที่ดีที่จะทำให้ไปสู่ของความเจริญเติบโตความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามพลังแห่ง passion ผลักดันนะครับที่ทำให้ชาวลัคนาตุลนั้นสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับเพียงแต่ให้รู้จักควบคุมอารมณ์เท่านั้นนะครับแล้วก็ชัยชนะก็จะเข้ามากับ ชาวลัคนาตุลในทิศทางที่ดีนะครับเพราะไพ่ตั้งไพ่ใต้สำรับก็ตามนะครับที่จะบ่งบอก ถ้าหากว่าวันนั้นปลเล่นหงุดหงิด เสียอารมณ์ง่ายนะครับก็อาจจะทำให้เกิดการผิดพลาดและก็อะไรก็ไม่สมหวังได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ความสุขุมรอบคอบแล้วก็จะเกิดความแข็งแกร่งมั่นคงเข้ามาให้กับชาวลัคนาตุลในทิศทางที่ดีนะครับพอป้ายที่เปิดออกมาก็ในแนวเดียวกับป้ายใต้สำรับนะเพราะฉะนั้นต้องใช้ความสุขุมนะครับใช้ความเยือกเย็นในการที่จะสอบปัญหาต่างๆนะครับเลยคิดพิจารณาอย่างถี่ถ้วนความสำเร็จความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ก็จะเข้ามานะครับให้เกิดขึ้นกับชาวลัคนาตุลด้วยชัยชนะแห่งรางวัลเกียรติยศที่ดีๆที่เข้ามานะครับ ที่นี้มาดูในเรื่องของ การเงินบ้างนะครับของชาวลัคนาตุลในช่วง ต้นเดือนแรกกรกฎาคมนี้นะครับ ราชาถือเหรียญนะครับใบแรกขึ้นมาก็ถือว่าเป็นผู้ที่จะไปสู่เส้นทางของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับกับการงานหน้าที่ที่ส่งผลรายได้ได้รับผลประโยชน์เข้ามาในทิศทางที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับความเป็นเก้าเหรียญนะครับที่ได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จ นะครับอันตราที่มั่นคงนะครับทรัพย์สินเงินทองที่เข้ามากับความสำเร็จที่เกิดผล ประโยชน์ทั้งระยะใกล้และก็ระยะยาวอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับกับการวางกลยุทธ์ในการทำให้เกิดความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับและก็สร้างความพึงพอใจนะครับราชินีถือถ้วยนะครับสถานการณ์ของการเงินที่เกิดขึ้นในช่วงสิบห้าวันนี้นะครับเป็นสภาวะที่เข้ามาสร้างความพึงพอใจให้กับ ชาวลัคนาตุลในทิศทางที่ดีนะครับหรือใครที่ทำงานการธุรกิจอยู่กับบ้านก็ตามนะครับหรือการที่ทำธุรกิจ ในเชิงการให้บริการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่พักที่ตากอากาศสถานที่พักผ่อนหย่อนใจหรือว่าเป็นบ้านพักคอนโด บ้านเช่าอพาร์ตเมนต์อะไรก็ตามนะครับที่บางทีชาวต่างชาติก็เข้ามาใช้บริการและก็ดึงดูดทิศทางของการเงินผลกำไรผลประโยชน์เข้ามาในทิศทางที่สร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นกับชาวลัคนาตุลนะครับแล้วก็ เดอะบูนนะครับอาจจะมีบางสถานการณ์ที่ทำให้ ชาวลัคนาตุลวิตกกังวลได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นบางสถานการณ์ที่อาจจะมึงเข้ามาที่ชาวลัคนาตุลต้องระมัดระวังนะครับที่อาจจะเกี่ยวข้องกับพวกมิจฉาชีพอะไรด้วยเช่นกันที่จะมีเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นใน ชาวลัคนาตุลคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับในต้นเดือน ครึ่งเดือนแรกของกรกฎาคมนี้นะครับอะไรที่สุ่มเสี่ยง ให้เกิดสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ตัดสินใจด้วยความรอบคอบอย่างถี่ถ้วนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจทางการเงินอะไรออกไปให้พิจารณาด้วยความไตร่ตรองนะครับเพราะจะมีความปลอดภัยเพราะว่าไพ่ที่ออกมาในไพ่ใต้สำรับนะครับในเรื่องของการงานธุรกิจที่อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการผลประโยชน์กับการไปร่วมหุ้นลงทุนที่อาจจะมีเกิดขึ้นได้เช่นกันซึ่งบางทีนั้นอาจจะมีใครมาชักชวนให้ไปร่วมหุ้นลงทุนอะไร นะครับที่อาจจะนำผลประโยชน์ผลลาภ รายได้มากมายมาล่อนะครับที่ทำให้ ชาวลัคนาตุลอาจจะไปลุ่มหลงกับสถานการณ์ของการที่เขามาวาดวิมานในอากาศในอากาศนั้นให้ฟังแล้วก็ไปตกหลุมพรางได้เช่นกันก็อย่างที่กล่าวนะครับจึงต้องใส่ใจในรายละเอียดของการงานที่จะทำอะไรก็ตามต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนอย่างรอบคอบนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นมีความปลอดภัยไม่ผลีผลามโดยลงหนังปลันเล่นนะครับในการที่จะตัดสินใจในเรื่องของการงานนะครับที่บางทีด่วนตัดสินใจแล้วก็ไปสู่ของผลผิดพลาดได้เช่นกันที่จะส่งผลไปถึงเรื่องของการเงินนะครับที่ใครเข้ามาหลอกมาล่อนะครับชักชวนไปลงทุนร่วมหุ้นอะไรก็ตามแต่ซึ่งบางทีไม่ได้อยู่ในโครงการ ของชาวลัคนาตุลเองนะครับ จึงต้องระมัดระวังด้วยนะครับในช่วงนี้ แล้วก็ไปไปต่อมานะครับ The Lover นะครับการตัดสินใจเป็นเรื่องสำคัญนะครับของชาวลัคนาตุล ในช่วงครึ่งเดือนแรกของกรกฎาคมนี้นะครับ Lover นะครับสถานการณ์ที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจนะครับ ที่จะส่งผลไปถึงเรื่องของการเงินอย่างที่กล่าวมานะครับถ้าตัดสินใจพลาดก็ทำให้สูญเสียเงินได้นะครับถ้าตัดสินใจถูกต้องก็สามารถเซฟเงินเอาไว้ในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยนะครับหรือใครที่มีสถานการณ์ของการงานเดิมอยู่แล้วแล้วก็มีงานใหม่เข้ามาหรือธุรกิจใหม่เข้ามาให้เลือกให้ตัดสินใจนะครับก็ดูความเหมาะสมนะครับว่าท่าน สมควรที่จะ ทำใหม่เพิ่มก็มาเพิ่มเติมหรือเปล่ามันสุ่มเสี่ยงไหมนะครับหรือสถานการณ์การตัดสินใจเลือกงานที่จะสร้างรายได้เส้นทางใหม่นั้นว่าเรามีโอกาสพอในการบริหารจัดการที่จะทำให้เกิดรายได้รายรับเข้ามาเสริมเพิ่มเติมหรือไม่นะครับก็เป็นเส้นทางดีๆที่ให้เลือกให้ตัดสินใจและก็เงินเกี่ยวกับโชคลาภพอปานกลางนะครับก็จะมีเข้ามาด้วยสำหรับบางคนนะครับบางคนก็มีโชคลาภในก้อนใหญ่ๆโตๆนะครับที่อาจจะมีเข้ามาแบบพลุกๆก็มีทั้งนอกที่นอกเหนือจากหน้าที่การงานแล้วนะครับก็จะเข้ามาเพิ่มเติมก็แล้วแต่ความระดับความเหมาะสมของแต่ละคนที่จะได้ โอกาสใหม่ๆทางการเงินนะครับที่มีเข้ามาหนึ่งไม้เท้านะครับคนที่ว่างงานอยู่นะครับที่ก่อนหน้านี้ไม่มีงานไม่มีรายได้นะครับไม่มีอาชีพก็มีโอกาสนะครับในการที่จะได้ถูกหยิบยื่นเส้นทางทางการงานอาชีพขึ้นมาแล้วก็มีรายได้รายรับเข้ามาต่อไปนะครับเป็นเส้นทางการเงิน ที่จะหลั่งไหลเข้ามานะครับ แล้วก็ก็อย่างที่กล่าวนะครับในเรื่องของการงานที่ใบที่เก้านะครับที่บางทีคนที่ว่างงานอยู่ก็มีโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใจดีนะครับที่มอบเส้นทางทางการงานการ ทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามแต่นะครับที่ท่านได้มีหน้าที่ในการที่จะได้ทำแล้วก็สร้างรายได้เข้ามานะครับที่ได้รับความเมตตาปราณี จากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใจดีนะครับหรือได้รับโอกาสดีๆทางการมีงานทำแล้วก็สร้างรายได้เริ่มต้นของการมีรายได้เป็นเส้นทางใหม่ๆเข้ามา ให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ งานเยอะนะครับก็เงินก็มามากมายเช่นกันนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับเพราะว่า งานนั้นในเรื่องการงานสิบไม้เท้านะครับขึ้นมาเหมือนกันการเงินก็สิบไม้เท้าเงินที่อยากมาทุ่มเทขยันหมั่นเพียรนะครับแล้วก็ออเดอร์ก็มาเยอะการผลิตอะไรก็มากมายยิ่งกว่าเดิมหรือใครที่เป็นลูกน้องบริวารก็ได้ทำ ในเรื่องของการว่าจ้างให้ทำ overtime ขึ้นมานะครับก็ได้รับเงินเพิ่มเข้ามานะครับหรือการให้บริการใดๆก็ตามใครที่เป็นเจ้าของกิจการอะไรต่างๆนะครับก็ขยับขยายในเรื่องของการเวลาออกไปให้บริการมากยิ่งขึ้นก็ยังจะมีผลกำไรมากกว่าเดิมนะครับที่เข้ามาเติมเต็มแต่ในเรื่องของรายจ่ายนั้นก็มีเช่นกันนะครับให้กับเจ้า ลัคนาตุลนะครับในช่วง ครึ่งเดือนแรกนี้ที่มีหน้าที่ภาระรับผิดชอบอยู่นะครับในเรื่องเกี่ยวกับรายจ่ายต่างๆในครัวเรือนในบ้านนะครับที่เป็นรายจ่ายหลักๆที่ต้องรับผิดชอบอยู่นะครับ และก็ไปใบต่อมานะครับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ The Empress นะครับก็เป็นผู้ที่มีเงินรายได้หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับก็เรียกว่า รายได้รายรับ ของหลายๆท่านนะครับที่มีรายรับรายได้มั่นคงนะครับโดยเฉพาะในตำแหน่งสำคัญสำคัญในหลักๆนะครับที่ตลอดทั้งปีก็มั่นคงอยู่ในตำแหน่งการงานอาชีพนะครับก็ดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาตั้งตลอด สิบสอง เดือนนะครับหรือใครทำในเรื่องของผลเกษตรกรรมอะไรก็ตามที่มีผลผลิตอย่างต่อเนื่องนะครับที่ส่งผลกำไรนะครับอย่างในเชิงของการ ทำการเกษตรการเลี้ยงอะไรต่างๆนะครับที่ส่งผลรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องหรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว นะครับเกี่ยวกับ ธุรกิจเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องแต่งตัวสวยความงามเกี่ยวกับผู้หญิงอะไรก็ตามนะครับที่ส่งผลรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็ เป็นทิศทางของการเงินที่สู่ความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ไพ่ ใบ ต่อมานะครับ The Chariot นะครับ ในช่วงของการแข่งขันอะไรก็ตามนะครับที่จะคว้าโอกาสของชัยชนะอยู่ในแนวหน้านะครับในการที่จะดึงดูดผลประโยชน์เข้ามาโดยเฉพาะในธุรกิจเกี่ยวกับ ยวดยานยนต์นะครับที่ทำให้ท่านนั้นทุ่มเทและก็อยู่ในแนวหน้าในการที่จะคว้าผลประโยชน์ทางการเงินเข้ามา ด้วยความคล่องตัวนะครับอยู่ในแนวหน้าของการมีรายได้ระดับต้นๆนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีแล้วก็ไปแบบที่เก้านะครับในเรื่องของการเงินเก้าเหรียญนะครับก็ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นกับความสำเร็จของการงานนะครับเพราะว่า ก็การงานก็เช่นกันนะครับที่มี ป้ายเก้าเหรียญนะครับที่มีเข้ามานะครับหลายๆเส้นทางของการเงินนะครับก็ไม่ที่เปิดออกมาไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่จะเปิดไพ่ออกมาบอกเหมือนกันนะครับทางการงานและก็การเงินก็เป็นทิศทางเดียวกันนะครับเมื่องานเยอะนะครับออเดอร์มากมายนะครับแล้วก็หลายๆเส้นทางของความสำเร็จของการงานธุรกิจก็ย่อมผง ส่งผลประโยชน์ผลรายรับรายได้ทางการเงินนะครับที่กลังเข้ามานะครับทั้งความเป็นดีเอ็มเพลสความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ หลายๆเส้นทางของการเงินที่เข้ามาไปสู่ทิศทางของการเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีนะครับแล้วก็ไพ่ใบนี้ออกในตำแหน่งที่เก้าด้วยเลขแห่งความมงคลนะครับแล้วก็เป็นไพ่ใบเก้าเหรียญด้วยนะครับความเงินที่สู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับแม้แต่ใบแรกนะครับที่ว่าหนึ่งกับเก้านะครับเมื่อรวมเป็นเลขหนึ่งเลขเก้าก็คือในตำแหน่งของ เลขสิบเก้านะครับของใบไพ่ในเดอะซันนะครับเป็นตำแหน่ง ของความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ที่เกิดจากความสำเร็จในหน้าที่การงานที่นำมาซึ่งรายได้รายรับผลประโยชน์มากมายมหาศาลนะครับสู่ความเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีนะครับก็เป็นทิศทางการเงินที่สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นนะครับ ของชาว ลัคนาตุลนะครับแต่ในไพ่ใต้สำรับนะครับก็บางท่านก็จะมีในเรื่องของรายจ่ายอย่างที่กล่าวมานะครับที่รับผิดชอบหน้าที่นะครับที่ต้องหาเงินเข้ามาให้ทันกับสถานการณ์ด้วยที่รายจ่ายที่รอพุ่งตัวอยู่เช่นกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านจะมีความสมดุลทางการเงินในทิศทางที่ดีนะครับที่เงินหลั่งไหลเข้ามาโอกาสของคนว่างงานแม้จะมีรายจ่ายอยู่นะครับก็ได้รับ ยื่นโอกาสดีๆการมีงานทำมีอาชีพแล้วก็มีรายได้รายรับเข้ามานะครับก็ทำให้ มาคู่ควรเหมาะสมสมดุลกับรายจ่ายที่รออยู่นะครับบางคนก็มีเส้นทาง เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับทางการเงินที่มีเข้ามาที่คาดไม่ถึงก็อย่างที่กล่าวนั่นเองนะครับบางคนก็มีโชคลาภแบบฟลุกๆเข้ามาก้อนใหญ่ๆได้เช่นกันด้วยความเป็นราชาถือเหรียญนะครับบางคนก็จะมีเส้นทางแห่งความโชคลาภอาจจะพอปานกลางนะครับเข้ามาเติมเต็มสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นเป็นที่พึงพอใจได้นะครับ ทีนี้มาดูในสถานการณ์ของความรักนะครับของชาวลัคนาตุลนะครับในวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้ว่าความรักของชาวลัคนาตุล จะเป็นไปในรูปแบบใดบ้างนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับห้า ถ้วยนะครับ บางคนนั้นอยู่ในสถานการณ์ของการคิดถึงรักเก่าๆรักในอดีตนะครับที่เคยล้มเหลวไปแล้วไม่สมหวังไม่สมปรารถนาก็มาคุ้นคิดนะครับให้ปวดหัวปวดใจนะครับบางคนก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะครับพ่อแม่พี่น้องด้วยความสุขเบิกบานสำราญใจในทิศทางที่ดีก็อยู่แบบโสดๆนะครับ แล้วก็บางคนก็สะแสวงหาความรักมาก็เหนื่อยพอสมควรนะครับก็ก้าวดาบนะครับก็อยู่ในสถานการณ์ของการพักฟื้นพักเหนื่อยนะครับในการที่จะ พักกายพักใจเพื่อฟื้นสภาพจิตใจร่างกายแล้วก็ค่อยเดินหน้าต่อไปกันใหม่ในการที่จะเสาะแสวงหาความรักนะครับบางคนก็มีความรักเข้ามาแบบรวดเร็วนะครับบางทีไม่ทันตั้งตัวแปด ไม้เท้านะครับการเดินทางก็มีโอกาสดึงดูดความรักเข้ามานะครับ โอกาสของการไกลเดินทางมาพบอาจจะเป็นชาวต่างถิ่นต่างพื้นที่หรือชาวต่างชาติก็ได้นะครับที่อาจจะเข้ามาพบหรือเดินทางไปพบไปเจอความรักให้เกิดขึ้นได้สำหรับบางคนที่มีการเดินทางกันเกิดขึ้นนะครับที่จะมีรักเข้ามานะครับแล้วก็จากเส้นสายการงานอาชีพต่างๆก็ดึงดูดนะครับเมื่อได้พบได้เจอได้คุย ก็เกิดความรู้สึกที่ดีๆถูกชะตาต้องใจที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ต่อไปของคนโสดนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับบางคนก็อยู่ในภาระหน้าที่นะครับรับผิดชอบก็ ตั้งสามอย่างนะครับป้ายสามสำรับที่ขึ้นมานะครับในสถานการณ์ของการงานการเงินและก็ความรักป้ายสิบไม้เท้านะครับขึ้นมาเหมือนกันก็บางคนก็ยังมีภาระหน้าที่รับผิดชอบอยู่นะครับในการที่จะหาเงินหารายได้รายรับเข้ามาให้ทันกับสถานการณ์ของภาระหน้าที่ทางการเงินที่รับผิดชอบอยู่นะครับจึงไม่ใส่ใจในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับอาจจะไม่มีเวลาในการที่จะไปใส่ใจในการที่จะสาะแสวงหาความรักนะครับก็ยังต้องอยู่แบบโสดๆต่อไปนะครับดูแลหน้าที่การงานเพื่อสร้างเงินสร้างรายได้เข้ามานะครับส่วนบางคนนะครับก็ ราชาถือเหรียญนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะพบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันที่รักที่ดีๆนะครับบางคนก็ไปพบกับครูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมีฐานะทางการงานการเงินที่ดีเป็นผู้ใจดีเมตตานะครับโอบอ้อมอารีเป็นสายเปย์สักนิดหนึ่งนะครับที่บางทีก็จะเข้ามาเปย์ดูแลด้วยความใส่ใจมอบเงินมอบอะไรมาดูแลด้วยความรู้สึกที่พึงพอใจนะครับก็เกิดความรักบางคนก็โอกาสพบกับคนที่ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะเคยผ่านครอบครัวมาแล้วก็ได้นะครับที่เข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็แต่งประเด็นนะครับ ความรักความสัมพันธ์ที่มีการเดินทางนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นก็อย่างที่กล่าวมานะครับตั้งเต็มประเด็นแล้วก็ แปดไม้เท้านะครับในเรื่องของการเดินทางนั้นอาจจะทำให้เกิดความรักความสัมพันธ์ในต่างถิ่นต่างพื้นที่ขึ้นมา ได้เช่นกันของคนโสดนะครับก็ป้ายใบที่เก้าใบสุดท้ายนะครับที่ขึ้นมา หกไม้เท้านะครับ ก็มีทั้งคนที่โสดที่จะได้รับชัยชนะในความรักความสัมพันธ์นะครับที่มีโอกาสความรักเข้ามานะครับก็อย่างที่กล่าวถ้าความรักเข้ามาอย่างรวดเร็วในความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการพัฒนาเดินหน้าต่อไปนะครับด้วยความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีที่จะพัฒนาไปสู่กองความสมหวังในความรักความสัมพันธ์นะครับที่จะสู่ กองการเป็นครอบครัวกันในอนาคตนะครับที่จะด้วยด้วยร่วมใจกาบ้านเดียวกันนะครับเป็นคู่รักที่ดีต่อไป ในการได้รับชัยชนะของความรักความสัมพันธ์ที่ได้รับการพัฒนาต่อเนื่องอย่างเหมาะสมในทิศทางที่ดีนะครับที่จะเกิดขึ้น นะครับและก็บางคนนั้นก็ยัง ใส่ใจในรายละเอียดของหน้าที่การงานนะครับหรือบางคนก็ยังรักในเรื่องของการเป็นโสดนะครับยังมีคุณค่าพิจารณาอย่างถี่ถ้วนพอสมควรการที่ใครจะเข้ามานั้นนะครับถ้าไม่เหมาะสม ในการที่มีคุณค่าเพียงพอนะครับ ก็ยังไม่เปิดโอกาสให้เกิดความรักขึ้นนะครับแล้วก็การดูแลแก้ไขปัญหาอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับในหน้าที่การงานนะครับจึงยังต้องเลือกเยอะเลือกยากอยู่พอสมควรนะครับโดยไพ่สามใบนี้น่าจะเน้นไปถึงของคนโสดที่บางทีใส่ใจในเรื่องการงานการเงินนะครับในการบริหารจัดการการงานการเงินอยู่จึงไม่ค่อยมาใส่ใจในเรื่องของความรักนะครับจึงยังต้องอยู่บน เส้นทางแห่งความเป็นโสดต่อไปนะครับแล้วก็ไพ่ตั้งใบนี้ก็เช่นกันนะครับสำหรับคนที่พบรักสมหวังแล้วก็บางคนที่คนโสดที่ยังเดินหน้าต่อไปอย่างที่กล่าวเหมือนไพ่ไตรสำรับนะครับยังไม่มีความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับก็หวังว่าสักวันหนึ่งจะมีรักดีๆ เข้ามานะครับก็มีรักเกิดขึ้นได้นะครับที่จะไปสู่ทิศทางของความสำเร็จความสมหวังที่จะเกิดขึ้นนะครับ และก็มีทั้งคนที่ไม่อยากมีความรักนะครับดูแลหน้าที่การงานหรือบางคนที่อยู่กับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องด้วยความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับแต่กรณีพิเศษนะครับไพ่ ใบได้ขึ้นมาห้าถ้วยนะครับบางคนนะครับที่ยังใส่ใจในเรื่องของ อ่า คิดคำนึงถึงความรักที่ผ่านมานะครับจึงทำให้อยู่ในห้วงลึกของการ เศร้าโศกเสียใจอยู่กับสถานการณ์เหล่านั้นนะครับจึงไพ่อาจจะมาบอกเตือนแนะนำนะครับว่าการที่ไปใส่ใจกับสถานการณ์นั้นมันก็ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรนะครับเมื่อความรักมันสิ้นสุดไปแล้วล้มเหลวไปแล้วไม่สมหวังมาแล้วนะครับก็อยู่ในสถานการณ์ที่เรามาพักกายพักใจฟื้นสภาพร่างกายจิตใจให้สู่ความสมดุลที่จะให้เกิดขึ้นก็น่าจะดีกว่านะครับดีกว่าไปคิดกับสถานการณ์ของความรักที่ล้มเหลวก็ให้คิดเสียว่าที่ผ่านมานั้นคือเพียงเส้นทางของ ความรักนะครับที่เพียงเข้ามาได้คุยได้เจรจากันให้เกิดความรู้สึกเพียงบางชั่วครู่เท่านั้นนะครับอาจจะไม่ใช่เป็นเนื้อคู่ของเรานะครับไม่ใช่คู่ชีวิตที่เข้ามาเพียงเป็นเส้นทางผ่านเท่านั้นที่เข้ามาสานความรู้สึกความสัมพันธ์นะครับเพราะอย่างไรก็ตามนะครับมาทำความเข้าใจเพื่อฟื้นร่างกายจิตใจของเราให้สู่สภาพปกตินะครับพัฒนาให้จิตใจเจริญเติบโตแล้วก็อยู่กับครอบครัวด้วยความสุขความอบอุ่นนะครับเพราะอย่างไรก็ตามเส้นทางอนาคตนั้นของความรักความสัมพันธ์ที่รออยู่เบื้องหน้านะครับที่จะได้พบชัยชนะในความรักความสัมพันธ์นั้นจะรออยู่นะครับก็ไปเสียใจใหญ่นะครับกับสถานการณ์ที่มันล้มเหลวไปแล้วนะครับสร้างความ สุขเบิกบานให้เกิดขึ้นให้มีความสมดุลตั้งร่างกายและจิตใจนะครับก็จะทำให้เราฟื้นฟูนะครับฟื้นตัวร่างกายจิตใจให้สู่ความสุขและก็เดินหน้าต่อไปนะครับในการที่จะสาะแสวงหาความรักที่ดีๆที่รออยู่เบื้องหน้านะครับคนคนหนึ่งนะครับก็จะรออยู่อยู่ก็คือคู่แห่งชีวิตนั่นเองนะครับที่เหมาะสมคู่ควรนะครับเมื่อถึงเวลาก็จะมาพบเจอเราได้รับชัยชนะในความรักความสัมพันธ์อย่างคู่ควรนะครับที่จะทำให้เราพบในเมื่อถึงเวลาโอกาสสำคัญของการใช้ชีวิตคู่ที่ถูกกำหนดมาแล้วเนื้อคู่แห่งบุญบารมีนะครับก็จะเข้ามาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผ่านไปก็คือรักเพียงแต่เข้ามาให้เราได้เรียนรู้บทเรียนในความรักความสัมพันธ์เท่านั้นเองนะครับก็อย่าไปใส่ใจเมื่อล้มเหลวไปแล้วนะครับ ก็สร้างความสุขความสดใสเบิกบานให้เกิดขึ้นในทุกๆวันก็จะเป็นพลังที่ดีๆนะครับที่จะดึงดูดคู่ที่แท้จริงของเราที่จะมีสมเหตุสมผลสมราคาคู่ควรเหมาะสมนะครับก็จะเข้ามาคุยมาเจรจากับเราต่อไปในอนาคตนะครับและก็ไปสู่ของการใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขต่อไปอย่างมีคุณค่านะครับเพียงแต่ยังไม่ถึงเวลาก็ต้องทำใจให้มีความสุขอยู่ในทุกๆวันนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆของ การงานการเงินและก็ความรักในครึ่งเดือนแรกของกรกฎาคมนี้ของชาวลัคนาตุลนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาตุลทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ